Hello, good evening, sir.
Vertical.
สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ What you cooking?
So we have some duck breast
Duck breast
that we will pan fry
pan fry and
and then put in the oven with some sauce.
put in oven in with some sauce.
We have some rice cooking here,
Rice cooking here.
and then we will have some broccoli that will get boiled,
Broccoli get boiled in this pot.
and then some soy sauce on the broccoli.
Soy sauce in the broccoli, on the broccoli.
Uh-huh.
เพื่อนๆคะดูสิคะ
After it's cooked.
เป็ดนะคะ อกเป็ดนะคะ ตรงช่วงหน้าอกมันนะคะ วันนี้ทานเนื้อเป็ดนะคะ น่าทานไหมคะ ก็เพิ่งกลับมาจากสนามกอล์ฟนะคะ ตีกอล์ฟค่ะ วันนี้ไม่ได้ออกสนามใหญ่นะคะ ไปไปสนามไปฝึก อู้ว้าว ดูอีกข้างหนึ่งสิคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ว้าว Looks lovely นะ sir.
Just salt and pepper just now, and we'll put sauce on later.
Mm-hmm. This sauce?
I'm going to put some hoisin sauce
Yeah.
um, and some teriyaki sauce.
Yeah. Okay.
So we've pan fried the duck.
Okay, so we pan fry the duck and then
We put it in the roasting tray
we put in the roasting tray.
and we add the sauce to the roasting tray.
Okay, that's lovely. Mm. Oh my God, can't wait.
Now we're going to add
I can't wait to have our dinner, sir.
hoisin sauce,
Hoisin sauce. นี่คือเนื้อเป็ดนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง
teriyaki sauce,
เทริยากิซอส
and some oyster sauce.
and some oyster sauce. That look lovely, sir. Nice. วันนี้ทานเนื้อเป็ดกันนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องค่ะ ไม่ได้ทำวิดีโอเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์นะคะ พอดีกลับไปทำงานแล้วมันจะแบบยุ่งๆนะคะอาทิตย์ นี้
Now we put that in an oven
แล้วก็เอาไปใส่ในตู้ อบนะคะ
for about twenty minutes.
ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็คอยกันไป ก็แกหุงข้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาบรอกโคลีลง บรอกโคลี
Broccoli.
อือหือ and That's it.
Chef's juice, yeah?
Cheers.
Chef juice.
Chef juice. <laughs> Okay, that's it, sir.
And top tip,
And top tip, what is it?
a good chef always cleans up after themselves.
Yeah. แกบอกว่ากุ๊กที่ดีต้องทำความสะอาดแบบทำทำกับข้าวด้วยทำความสะอาดไปด้วย นี่แหละเขา ถึงจะเรียกว่ากุ๊กที่ดีนะคะ
Take a picture of me washing up.
ก็เอิ่มแกบอกว่าให้ให้โชว์ช่วงที่แกทำความสะอาดพวกอ่าที่ทำเลอะเทอะนะคะทำกับข้าวไปด้วยล้างไปด้วย มีเครื่องล้างจานนะคะ แต่ว่าไม่ล้างกันก็ล้างด้วยมือนี่แหละ ไวแล้วก็สะอาดรวดเร็วทันใจด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ที่ล้างจานมีเครื่องล้างจานแต่ว่าไม่เอาเข้ากัน ก็เอาแบบนี้แหละค่ะ แบบว่ารวดเร็วทันใจนะคะ ก็ครัวก็จะดูแบบอะไรต่ออะไรไม่รู้ระเกะระกะไปหมดเลยนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ไม่ว่ากันนะคะ มันจะรกช่วงตอนที่ทำกับข้าวนะคะ พอทำเสร็จก็เก็บกวาดเช็ดถูก็สะอาดสะอาดเหมือนเดิมนะคะอ่าก็ครัวก็จะค่อนข้างจะไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ก็แกหงุดหงิดมากเลย แกอยากจะทำครัวใหม่ก็ ก็อีกไม่นานนะคะ ถ้าทำครัวแล้วเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็ เดี๋ยวมาดูช่วงตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แกจะเสิร์ฟจัดจงจัดจานอะไรก็ว่าไปนะคะ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ก็ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Has been excellent
เพื่อนๆคะ
in uh, the Premier League, and they've only scored twice
เสร็จแล้วนะคะหน้าตา ก็จะออกมาแบบนี้นะคะก็ทานกับข้าวแล้ว
at Old Trafford this season, which was one of the more startling statistics that jumped out at you when you
ก็บ รอกโคลีนะ คะ แล้วก็
analyse how it's been for them so far this season.
จิบ ไวน์ไปด้วย นะคะก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะ
That's quite amazing, Darren.
คะ
That really is.
ภาพจะไม่ค่อยชัด
You know, you, you came here
นะคะเพราะว่ามานั่ง ทานในห้องดูทีวีนะคะ
to Old Trafford at any era.
เพราะว่า
You knew you were going to be, you know, they were going to be at you, and they were
นั่งดูฟุตบอลไป ด้วย
one thing they could do is score goals.
ทานอาหารไปด้วยนะคะ
It's an interesting ball by Gallagher.
ถ้างั้นขอตัวไปทาน อาหารก่อนนะคะ
Diangana was on the run. It was a good challenge and an important one by Lindelof.
ค่ะดูแล รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อนๆพ่อ แม่พี่น้องค่ะ
It's only slowed West Brom down, though.
ถ้างั้นขอตัวไปแล้วนะ
Fred
คะสวัสดี
doing his defensive work.
ค่ะ